มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
เสียงคมชัดชัดเจนนะครับ
สัญและก็ยาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เป็นคำอ้อนวอนจากใจของคนที่รัก
นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาส่งงานฟิล์มนะครับเป็น รถ Ford นะครับแคป ตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับลูกค้ามาทำการอัปเกรดนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก Black Knight นะครับรอบคัน 80% นะครับแล้วก็บานหน้า 40 นะครับคันนี้บอกได้ครับเดียวว่าฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับการมองจากข้างในออกไปทะลุนะครับดูได้ครับเดี๋ยวว่าใสนะครับเรามองกระจกข้างการขับรถนะครับคือเราเน้นนะครับดูนะครับใสเคลียร์นะครับตัวนี้เป็นฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับกัน UV ได้ดีเยี่ยมสำหรับบานหน้านะครับก็จะเป็น 40% นะครับ เวลาเราขับรถนะครับตอนกลางคืนเราก็สามารถมองกระจกด้านข้างนะครับซ้ายขวาได้นะครับนี่บอกได้คำเดียวว่าใสมากนะครับนี่ ข้างๆนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ 80% นะครับ